วันนี้เราจะเดินทางไปที่ นิเซโกะกันค่ะ ก็จะไปสกีที่นิเซโกะ
Okay, let's go.
ถึงแล้วทุกคนนิเซโกะ เราพักที่โรงแรมเดอะเมเปิลเป็น เฮ้ยสองห้องนอน วิวดีมาก นี่จ้า โรงแรมนี้แบบว่า ski in ski out ได้เลยอะ เฮ้ยวิวห้องนอนน่ารักมาก อย่าบอกนะว่าตรงนี้ ทะลุกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เช็คอินแล้ว แต่ว่าเราไม่มีรองเท้า เรากำลังจะ หิ้วสกีไปเพื่อที่จะไปเช่ารองเท้าที่ริทึมนะ ไปจ้ะ เราพร้อมเป็นนักกีฬาแล้ว ฝึกแบกโอ้ยอากาศดีมาก ดูดิ ชิลเวอร์ และนี่คือโรงแรมของเรา ไป เดี๋ยวไปเช่า ski boot กัน พรุ่งนี้เจอกันจ้า ตอนนี้ขอไปเตรียมตัวให้พร้อมก่อน เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ ไปเช่าสกีที่ริทึม โอเค ริทึมอยู่เลย ข้างหน้าแล้ว ใกล้โรงแรมมาก เราเข้ามาถึงแล้วนะคะ ก็มากด rental check in ตรงนี้ก่อน พอลงมาข้างล่างนะคะ กดบัตรคิวแล้วก็จะมา boot fitting ตรงนี้ เขาก็จะให้เรายืน พอเราวัดเท้าเสร็จแล้วก็จะ เอา ticket size นะคะ มา ลองรองเท้าตรงนี้ ตอนนี้ได้บูทมาแล้วนะคะ ก็เอามา fitting กับตัวสกี ตอนนี้กำลังมาช้อปปิ้งนะคะ เป็นแบบ goggle แล้วก็หมวกกันน็อก เรามาลองกินนิเซโกะชีสทาร์ตกันทุกคนชิ้นละ 300 เยนเท่านั้น อบแบบสดใหม่เวอร์ ได้มาแล้ว ร้อนๆเลย เดี๋ยวมาลองชิมกันแบบร้อนแบบเขาแบบอบสดมากร้อนเลย อืม ทุกคนดู คือ อร่อยมากอยากให้เห็นความแบบ เยิ้มอ่ะ แล้วคือมันไม่หวานมากอ่ะแบบอร่อยมากๆ ต้องไปซื้อเพิ่มอันเดียวไม่พอ ถึงแล้วทุกคนวันนี้เรามากินฮอตพอตกัน Hi, I have reservation. นี่ค่ะเป็นเมนูก็คือเราสามารถสั่งแบบเป็นแบบซุป ได้เนาะอันนี้เป็นแบบว่า Chinese traditional fish thick soup แล้วก็อันนี้เป็นหม่าล่า สั่งเป็น half half ได้ แล้วเขาเอาน้ำจิ้มมาให้นะคะแซ่บเวอร์
แล้วแต่ชอบนะคะ
แล้วแต่ชอบนี่อันนี้เราสั่งเป็นแบบเซตพรีเมียมก็จะมีแบบตัวซาซิมิมาให้กินก่อน
ผมว่าเทง่ายกว่า
นี่คือทุกอย่างเขาก็จะบอกมาเลยนะคะว่าอันไหนจะต้อง
ใช่ใช่
ใส่เท่าไหร่
ได้เลยตรงไหนก็ได้ลูก
เราสั่งเป็นน้ำปลาแล้วก็น้ำไก่อันนี้เป็นผักค่ะ
ใส่เลยใส่เลยไปลูก อันนี้อะไรนะไป25 นาที25 วิคืนละ
มื้อนี้ก็อิ่มอร่อยค่ะ แต่ราคาก็จุกๆอยู่เหมือนกันนะคะ ตื่นเช้าก็ต้องกาแฟค่ะร้านนี้เราหามาชื่อว่า Hidden Stand น่ารักมาก
มาแล้ว ว้าว ขอดูเส้นหน่อยค่ะ
Thank you.
ว้าว
Ooh, I got butter and corn.
Let me see yours.
苦くて
Wow. What is this one?
黒 い飲み物なん だ
Gobanko, the one that I told you.
小さく
Ah.
キラリときめいて。
พร้อมแล้วจ้า
มาแล้ว ตอนนี้ซื้อเป็นแบบ5 ชั่วโมงเพราะตอนนี้ก็บ่าย 2แล้ว หิมะตกหนาวมาก ดูวิวจ้า
おはよう。眠くなる毎日、答えは探せないままで。光沈んだりする day by day.
เรียบร้อยแล้ว day one วันนี้เป็นแบบ solo skiing นะคะ ก็คือซื้อพาสแบบ 5 ชั่วโมง แล้วก็ขึ้นไปข้างบน จำนวนมนุษย์หลากหลายมาก นู่นขึ้นไปถึงข้างบนนู่นเลย รู้สึกว่าขายังไม่ทำงาน <laughs> คือเบรกไม่ค่อยอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูกันพรุ่งนี้ว่าจะรอดไหมนะคะ นิเซโกะ Loft Club นะคะวันนี้ มากินยากินิกุกัน เรามากินยากินิกุนะคะ เป็นเนื้อเชงกิสข่าน Yeah.
You order the lamb?
Yeah.
Okay.
You want something else?
No.
พี่เฟิร์ส
โอ้โห อันนี้คือ
เชงเชง
อันนี้คือ
เชงกิสข่านว้า
เนื้ออะไร อ๋อ lamb ใช่ไหมโอเคนะคุณเน่กินได้นะครับ
ว
ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวปิ้งไม่ทันเพื่อนร้านนี้อร่อยมาก ถ้าใครมาต้องจองมาเลยนะ โอไฮโอ Good morning เช้านี้อากาศดีมาก ขอไปกินกาแฟแล้วก็ค่อยไปสกีกันค่ะ
Cheers. Coffee to start the day นะคะ เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จก็จะไปสกีค่ะวันนี้ อากาศดีมากเมื่อคืนหิมะตกแล้วตอนนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสสุดๆ Hello Jeff.
Hello.
วันนี้วันที่ 2แล้วทุกคนอากาศคือหิมะตกหนักมากกำลังจะขึ้นลิฟต์ไปเล่นสกีนะคะวู้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เดี๋ยวถ่ายวิวมาให้ดู Freezing.
思いが重なってハッピークローバー。曖昧なこの距離も今日で終わりにしよう。二人にしかない。
พร้อมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านที่คุจังกันค่ะ ก็มากินเป็นแบบสไตล์ What is it called? What is this restaurant style?
Shiro. Oh.
I know the name. The name is Shiro.
Izakaya.
Just a Japanese
Japanese restaurant.
ก็คือเรานั่งแท็กซี่มาจากเซโกะฮิราฟุนะคะ แล้วก็มาที่คุจัง
พี่ตอง Oh, it's video.
I'm taking a video for my YouTube. You're gonna be in my channel.
How many subscribers do you have? Two?
10.
Oh,
10 people.
Now 10, 11.
11 including you. โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะว่าเรากินอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นแบบคน local แนะนำมา Is it good?
No. No, it's delicious.
This one is a cream cheese with fermented squid.
Yes.
Right? อันนี้เป็นแบบครีมชีสนะคะ ผสมกับไอตัวปลาหมึกที่แบบ
ปลาหมึกดอง
ดอง
It should be good.
Roll is better. It's like feta cheese. It look like feta cheese.
It looks like feta cheese. Their cream cheese is very like light.
Good? Good?
Like it.
Oh, all right. Good choice.
อาจจะไม่ชอบ
No, it's fine.
แต่ลองลองดูค่ะ
ไป มันคือแบบเนื้อ
You guys want this? พี่ตอง
Yes. No.
You want this?
No, it's okay.
You want this? Yeah.
อร่อยไหม
อร่อย
Quick.
หอม
Try, Jeff.
You try it. The sesame oil.
อืม
You can smell it, right?
อร่อยมาก
โอเค พี่ต้อง
Okay.
Your turn.
ありがとうございます
Already fire finish.
Already finished.
โอเค
Okay. You can eat it.
สดเนาะ
กรึบ
กรุบ
มีความ texture
แล้วมันจะคาวๆไหมอ่ะ
ไม่คาวเลยไม่เลยไม่มีความคาวเลย
ไม่คาวเลย
กินอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ไม่มีความคาวเลยแล้วกินเยอะด้วย คนอื่นกินแม่งชิ้นเดียว
อร่อยไหม
Is it good?
Yeah, good.
Try it.
Yeah.
คนอื่นแม่งกินชิ้นเดียวนี่สามชิ้น
อันนี้เป็นแบบ ซุป This one is a chicken soup. อันนี้เป็นซุปไก่นะคะ ที่เขาตุ๋นไว้นานแล้วคือกินแบบนี้เสร็จแล้วก็ถ้าสมมติกินน้ำหมดเนี่ย
ยุเกะยุเกะ
เขาจะให้ข้าวหรือว่าเส้นราเมง
Means raw.
อ่า
เราไปกินกันก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่มื้อหน้าจ้า บ๊ายบาย See you next meal.
Watch out, Jeff.
The suspense.
How big is it? ผมกำลังตั้งใจทำงาน
I think it's gonna be very small.
Watch.
Sugoi looks nice.
Here come the egg chopstick.
Like a raindrops.
You won't do it. You won't do it. Oh.
Oh my god.
Thank you. Bye bye. ร้านนี้อร่อยมากทุกคน ชื่อว่าร้านชิโร่ สวัสดีทุกคน วันนี้คือสภาพตื่นมาก็บ่าย 3แล้วจ้ะ ไม่หรอกคือจริงๆก็คือเริ่มวันตอนบ่าย 3เพราะว่าวันนี้คือรู้สึกแบบเมื่อคืนหนักหน่วงไปหน่อย วันนี้มากินราเมงที่ร้านอาฟูริ จริงๆหลายๆคนก็น่าจะเคยกินอาฟูริแล้ว เพราะว่ามันก็มีสาขาอยู่ที่โตเกียวด้วย อันนี้ก็เดินมาจากโรงแรมประมาณแบบ 5 นาทีอยู่ตรงข้ามลอสันเลยอะคือถ้าใครชอบถ่ายรูปเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ เพราะว่าตรงหน้าร้านราเมงเนี่ยมันคือมีภูเขาแล้วก็มีลอสันอยู่ข้างหน้า ใครแบบสายถ่ายรูปมาถ่ายได้ วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปสกีหรือเปล่า แต่อาจจะแอบแบบขึ้นไป night ski สัก run สอง run แล้วเดี๋ยวเจอกันนะ
雨が止んで花開いて虹がかかったなら、あの頃の笑顔そっと見せてくれるはずだから。
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถมาถ่ายรูปกับภูเขาลูกนี้ได้ค่ะ ก็เป็นแบบมินิฟูจิของนิเซโกะนะคะ ชื่อว่าโยไตค่ะ วิวดีมาก ถ้าวันไหนฟ้าใสก็จะเห็นถึงยอดเลย เดินมาที่หน้าโรงแรมเซ็ตสึนะคะ หรือว่าตรงลอสันตรงนู้นก็จะได้วิวนี้เลยค่ะ
วันนี้ก็มาสกีตอนเช้านะคะ เพราะว่าเมื่อวานสรุปว่าไม่ได้สกีค่ะ อากาศดีโคตรวันนี้ เดี๋ยวเราให้รุ่นพี่เป็นคนนำทางพาเราไป
อย่างที่นั่น
จะพาเราไปไหนคะ
วันนี้คุณผมจะพาคุณไปฮานาซาโนะครับ ไปซื้อหลุยส์วิตตอง
ซึ่งปิดไปแล้วค่ะ
โอเค We will go to shopping at Louis Vuitton. กำลังทำอะไรกันอยู่ เออ กดขวาไว้ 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 กดขวาไม่ต้องรีบ turn ไม่ต้องรีบ turn เยี่ยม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 โอเค อ่ะ ได้ละคราวนี้ก็ turn ปกติเลย
เมื่อกี้พาหนูไปไหนมาเฉลยมาเดี๋ยวนี้
Wait, I'm sorry, it's black run. I thought
ทุกค น
green run.
ร้านแรกอ่ะ ก็คือพาไปสายดำอ่ะ แล้วลมแรงมาก
ครั้งแรกเลยนะเออใช่ ใช่ ขึ้นมาปุ๊บลงสายดำเลยดีกว่าเออเฮียไม่ได้
แล้วลมแรงมากร้องไห้เลย
warm ด้วยอะ
ร้องไห้เลย ตอนนี้ก็คือโอเคขึ้นแล้ว เพราะว่าเหมือนได้ warm อันที่ยากที่สุด
จริงเหรอ I'm sorry.
คือสายดำเลย ทุกคนตรงข้างบนนั้นเลยเมื่อกี้ที่ขึ้นไปตอนเช้า คือลมแรงมากแรงแบบแรงสุดๆ ไม่ไปแล้ว แล้วดูทางที่ลงมาดิ โอ้โห พักเบรกมากินกาแฟค่ะ ที่ร้านเดิม Hidden Stand วันนี้เราสั่งมาเป็นบราวนี่มัทฉะ banana cake สกีเสร็จแล้ววันนี้มาหาอะไรกินกันค่ะ ที่นิเซโกะนะคะ ก็จะมีแบบเป็นร้านอาหารเนาะแต่ว่าร้านอาหารก็จะคิวยาวมากต่อกันแบบเป็น10-20 คิว แต่ถ้าใครรอไม่ไหวก็จะมี food truck หลายมุมเลย food truck ก็จะมีทั้งแบบราเมง แล้วก็เป็นพวกข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมีแบบพวกค็อกเทลด้วย อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งใน food truck หนึ่งนะคะ ก็ไม่มีคนเลย เดี๋ยวเราจะจริงๆเรากดคิวที่ร้านอาหารไว้ แต่ยังไม่ได้รู้ว่า เอ๊ะ จะกินอะไรกันดี อาจจะเปลี่ยนมากิน food truck หรือว่าจะไปกินที่ร้าน เดี๋ยวไปดูกันจ้า วันนี้สกีเสร็จแล้ว ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว
บรรยากาศ food truck ที่นี่ก็คือชิลมาก แล้วก็สามารถแบบเหมือนเดินซื้อแล้วก็มานั่งกินผิงไฟได้
เรามากินร้านที่อยู่ตรงหัวมุมตรงข้ามกับเบอร์ตันนะ ก็คือทุกคนสั่งกันมาเป็นเซต
portion มันก็ใหญ่
จ้า สวัสดีทุกคน ตอนนี้บ่าย 2 โมง ออกมา กินกาแฟที่ร้านคุณป้าเมื่อคืนมาแวะ แล้วก็คือมันน่ารักมาก วันนี้เราตัดสินใจว่าเราจะไม่ได้ไปสกี เพราะว่าข้างบนลมแรงมาก ตอนนี้หิมะมันก็ละลายแล้ว มันน่าจะลื่นแล้วก็slippery มาก ก็เลยวันนี้จะมาร้านกาแฟคุณป้า เดี๋ยวพาไปดูกัน ไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่านะ เพราะว่าเมื่อวานมันมาก็ดูแบบ เงียบๆเลยอะ อะไรนะคะ
พุดดิ้ง คาราเมลพุดดิ้ง
ดูดีมาก
โออิชิ Everything โออิชิ
あ、嬉しいです。
お待たせしました。失礼します。どうぞ。
นี่ตั้งแต่ปีฉันเกิด
ร้านเนี้ยเหรอ
ป้าเขาดิ
เขาทำอร่อยมาก เรากินเสร็จจากร้านเมื่อกี้แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม
โออิชิ โออิชิ
อร่อยทุกเมนู อร่อยมาก เป็นแบบคุณลุงคุณป้าทำกันสองคน สั่งพาสต้าไปแล้วก็ขนม คืออร่อย อร่อย อร่อย อร่อยทุกคำที่กินเข้าไปเลย
โออิชิ โออิชิ
วันนี้ลมแรงมาก
ถ้ารีบอย่าไปนะ
เออ ใช่ ร้านนี้แบบว่าเขาเขียนไว้เลยว่า เออ ถ้ายูรีบก็คือไม่ควรมานะ เพราะว่าฉันไม่สามารถทำเร็วได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ worth waiting มากๆ คุ้มค่ากับการรอคอย อร่อยทุกเมนู นี่วันสุดท้ายที่นิเซโกะแล้วนะคะ หิมะตก มองไม่เห็นข้างบนเลย ฟังจากเสียงแล้ว ดูท่าจะแข็งมากๆเลยลานวันนี้ เดี๋ยวรอให้หิมะตกอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะไปสกีหรือเปล่า beginner อย่างเราก็มีความกลัวนะคะ แล้วถ้าหิมะไม่นุ่มก็ไม่ค่อยกล้าที่จะออกไปสกีเท่าไหร่ ทุกคนก็พร้อมกันตั้งแต่เช้าเลย ซุปเคอรี่นะคะ ก็จะมีให้เลือกเป็น chicken beef vegetable ก็มีให้แบบว่าเพิ่ม coconut soup ไปด้วย แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราสามารถเลือกความเผ็ดข้าวท็อปปิ้งก็ได้ อันนี้เลือกเป็น chicken and vegetable ค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็น meatball แล้วก็อันนี้เป็นไก่นะคะ
Chicken.
แล้วก็สั่งข้าวมากิน Oh, you add egg?
Yeah. Do you want an egg?
Yes, it's okay.
Oh, you don't want to see me?
Yeah. <laughs> ได้มาแล้วนะคะ ได้มาแล้วนะคะ วันนี้มีเพื่อนมาร่วมกินด้วย อันนี้จะเป็นแบบเหมือนซุปไก่ ก็เหมือนแบบดูดีมากอะแล้วก็สั่งข้าวมากินด้วย เดี๋ยวลองชิมซุปก่อน
<clears throat>
อืม
Good?
อร่อย Yeah.
First time?
อืม
You need to, oh,
อร่อยมากทุกคน And I think the spicy level is, yeah, good.
good level. Mm.
เอาไก่ให้ดูทุกคน ไก่คือชิ้นใหญ่มาก Oh, they deep fry or roasted
Roasted.
chicken? อ๋อ เป็นแบบไก่เอาไปอบนะคะ
Yeah.
อร่อยมาก ในวันที่หิมะตก ได้กินซุปร้อนๆดีงาม The meatballs good.
Meatball's good. You try some if you want. Actually, I've never tried the meatball before.
Yeah. Oh, you have tofu too,
Hmm.
right? Is that tofu?
Tofu, yeah.
Oh, I don't have tofu.
Oh no. You can ask for it.
<laughs> Why? You have egg and tofu and I have only chicken.
<clears throat> Only chicken.
You can have some of my chicken.
Yeah, you can have some of the meatball.
Thank you. แวะมาร้านเค้กน่ารักมาก Look at that cheesecake.
It's beautiful.
ลุกสิจ้า ลุกสิจ้า กูนอนดู Netflix อยู่ดีๆ พากูขึ้นมา night ski ซะงั้นอ่ะ
ทุกคนคือเราขึ้นมาถึงตรงเทอร์โมมิเตอร์แล้วคือเรามองไม่เห็นอะไรเลย แล้วเราก็รู้สึก กลัวมากๆที่จะลงไปข้างล่าง เราก็ตัดสินใจว่าโอเคเราจะไม่ลง ดูดิมันหนาวมากจนแบบทุกอย่างมัน frozen ไปหมดอะ แล้วเราก็เลยขอให้ Snow Patrol มาส่ง ตรงกอนโดล่าเราก็ลงไปข้างล่างที่center แล้วเราค่อยสกีตรงอันที่เรารู้สึกว่าเรา ปลอดภัยอะ คือจริงๆแล้วการเล่นกีฬาหลายๆอย่างอะเราว่ามันต้องมีความกล้าเนาะ แต่ในความกล้ามันก็ต้องปลอดภัยด้วยอะ เรารู้สึกว่าเราขึ้นมา ข้างบนเนี่ยวันแรกคนเดียวอะเราสามารถสกีลงได้เลย แต่คือวันนี้มันมองไม่เห็นหิมะตกแล้วลมแรงมาก เรารู้สึกเราไม่ปลอดภัยอะ เราก็เลยขอให้ Snow Patrol รับเราแล้วมาส่งตรง กอนโดล่าแล้วลงไปข้างล่าง แล้วค่อยสกีแบบกลับบ้านในทางที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัย การเล่นกีฬามันก็ต้องสนุกไปด้วย แล้วก็ปลอดภัยไปด้วย ถ้ามันเสี่ยงอะเรารู้สึกว่าแบบชีวิตเรามันก็ไม่ได้ต้องควรเสี่ยงอะไรกับ ที่เราไม่ต้องควรเสี่ยงอะเนาะ ก็ มาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้อยู่ในกอนโดล่ากำลังลงไปที่ฮิราฟูเซ็นเตอร์ แล้ว เดี๋ยวค่อยสกีกลับบ้านในทางที่เรารู้สึกว่าเราโอเค เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูคือมันแบบมองไม่เห็นอะไรแล้วเลยจริงๆอะ ตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้ว ก็เดี๋ยวจะสกีข้างล่างที่แบบว่ารู้สึกว่า ปลอดภัย เมื่อกี้คือมันหนาวมากจนมือถือดับไปเลย เดี๋ยวจะฝึกสกีข้างล่างตรงนี้แหละ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่นิเซโกะแล้วนะทุกคน สนุกมากๆอุ๊ยเขาบอกอะไรอะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะไปสกีแล้ว วันนี้น่าจะสกีอีกสักประมาณ 3-4 รอบ เพราะว่าเขาปิดลิฟต์ทุ่มหนึ่งนี่ก็6 โมงกว่าแล้ว บ๊ายบาย นิเซโกะไว้เจอกันทริปหน้านะ